ถ้าพูดถึงช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ One Piece แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนทุกท่านต้องเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาจากทางลุ่มแม่น้ำของชายที่มีข้อมูลอัดแน่นจนเรียกได้ว่าเป็นสารานุกรม One Piece เคลื่อนที่เลยก็ว่าได้ กับพี่ต้อม Gladiuz KB อืม เออทำไม intro ไม่มา เออ คือพี่เขารีวิวช่องตัวเองลงช่องตัวเองไปแล้วอะ หืม บ้า พูดเป็นเล่น คนปกติที่ไหนเขาจะรีวิวช่องตัวเองลงช่องของตัวเอง
วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำช่องอ่า Channel Gladiuz KB กันนะฮะ
ฮะ เมื่อกี้มันยังไงนะ
วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำช่องอ่า Channel Gladiuz KB กันนะฮะต้องขอบอกเลยผมผมคราวนี้เป็นคลิปที่จะมาเพื่อโปรโมท Channel นี้ฮะดังนั้นเนี่ยคุณจะไม่รู้จักช่อง Gladiuz KB แน่นอนถ้าคุณไม่รู้จักช่อง Gladiuz KB ก่อนนะฮะดังนั้นคุณมาเลยผมจะโปรโมทช่องนี้เลยดีกว่าดังนั้น
อือหือคนอะไรรีวิวช่องตัวเองลงช่องตัวเอง อืม แต่เราก็ไปบอกพี่เขาแล้วด้วยดิว่าขออนุญาตทำคลิปเกี่ยวกับพี่เขาได้ไหม แล้วพี่ต้อมแกก็อนุญาตแล้วด้วยนี่หว่า เออ ไม่เป็นไร intro มา เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม และก็สวัสดีแฟนๆพี่ต้อมโซเชียลออนไลน์ที่ผ่านทางมาทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงช่อง YouTube ที่ทำคอนเทนต์คุณภาพเกี่ยวกับ One Piece แล้วแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้จักกับชายมากความสามารถคนนี้แน่นอนกับพี่ต้อม Gladiuz KB หรือว่า ยู ซี เอ็กซ์ หรือว่าผมขอเรียกว่าพี่ต้อมแล้วกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วจะให้นิยามว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นช่อง One Piece เลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้ เพราะช่อง Gladiuz KB เนี่ยเรียกได้ว่าก็ไม่ได้มีแต่คอนเทนต์ One Piece แต่อย่างเดียวเท่านั้น เรียกได้ว่าช่องของพี่แกเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ว่าพี่แกจะทำคอนเทนต์อะไรออกมาเนี่ยมันก็ดูสนุกฟังก็เพลิน แล้วก็ยังแถมตลกไปตลอดแทบทุกคอนเทนต์เลย ช่อง Gladiuz เค บี เนี่ยเขามีทั้งข้อมูลวิเคราะห์ One Piece การ์ตูนอนิเมะเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะรีวิวหนังก็ได้
ชิบ
cast เกมก็มี
やれやれだ。
คอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ก็ดี แถมยังมีพอดแคสต์และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นจนทำให้มีคนติดตามพี่เขามากมายแล้วเนี่ย ก็คงจะเนื่องมาจากความรู้ของพี่แกที่เรียกได้ว่าแน่นมากๆเลย แล้วก็ความสามารถในการพูดคุยที่เราได้ฟังทีไรเนี่ย มันก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ฟังเพลินแทบทุกครั้งเลย ส่วนถ้าจะให้พูดว่าอะไรคือที่สุดของช่องนี้แล้ว แล้วก็เอาแบบอวยสุดๆผมก็คงจะบอกว่าดีทุกอย่างนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวมันจะดูอวยมากเกินไปนะ เอาเป็นว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็คงบอกได้เลยว่าการพูดคุยบทสนทนาแบบโต้ตอบกับคนดู หรือว่าพอดแคสต์ของพี่แกเนี่ย แล้วก็คลิปที่พี่แกทำเกี่ยวกับข้อมูลของ One Piece เนี่ย เรียกได้ว่าของโคตรดีอย่างนี้เลยอะ เนื่องจากตัวของพี่ต้อมเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีข้อมูลของ One Piece ที่เรียกได้ว่าอัดแน่นแล้วอัดแน่นอีก จนชนิดที่เรียกได้ว่าเขาคนนี้เป็นใครกันวะเนี่ย ถึงขั้นต้องอุทานออกมาเลยว่าหมอหมอนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวอะเนื่องจากพี่ต้อมนั้นเป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีความชื่นชอบและก็หลงรักการ์ตูนเรื่อง One Piece มาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว มันเลยทำให้เขาเนี่ยคลุกคลีและก็ศึกษาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ One Piece แบบอยู่เสมอๆ แถมยังมี skill ติดตัวที่สามารถอ่านออกแปลได้กับภาษาญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่าสุโค่ยแล้วเนี่ย
僕の一番好きなカラーは白です。
ตัวละครที่ผมชื่นชอบมากที่สุดก็คือโซโลครับ
จนสามารถตรวจสอบแหล่งข้อมูลจริงๆแบบ no fake news ได้จากทางข้อมูล original จากญี่ปุ่นได้แบบหายใหญ่เลยทีเดียว ชนิดที่แทบทุกๆครั้งเนี่ยที่เขาจะหยิบยกประเด็นอะไรออกมาพูด หรือว่าพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้แล้วแล้วก็ก็สามารถที่จะหาข้อมูลจริงๆมาอ้างอิงร่วมด้วยเสมอได้ตลอดทุกๆคลิปเลยนะครับ เรียกได้ว่าดูช่องนี้ทีไรเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ความสนุกแต่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังได้ข้อมูลและก็สาระจริงๆ ที่มันมีข้อมูลจริงๆยืนยันได้แล้วมาประกอบอีกด้วย ซึ่งคงจะนิยามได้ว่าชายคนนี้เป็น One Piece Wikipedia ขึ้นที่ชัดๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าคุณติดตามการ์ตูนเรื่อง One Piece และกลัวว่าจะตามข่าวสารข้อมูลไม่ทัน แล้วก็ไม่แน่ใจกับข่าวสารต่างๆของ One Piece Social Online แล้วแล้วก็ก็นับว่าช่อง Gladiuz เค บี นั้นตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียว แต่นี่ก็ไม่ใช่แค่ปัจจัยอย่างเดียวที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยต่างพากันชื่นชอบพี่แก จนทำให้ช่องของพี่แกนั้นเติบโตมากๆ จนมีผู้คนคอยติดตามคลิปใหม่ๆของพี่แกเสมอ แบบชนิดที่เรียกได้ว่าไม่ต้องดูชื่อคลิปเลยก็ว่าได้ ขอแค่ลงข้อมูลเกี่ยวกับ One Piece ออกมาเนี่ย ก็แทบจะกดเข้าไปดูแบบไม่ต้องคิดเลย หรือไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดแบบพอดแคสต์เองก็มีผู้คนมากมายที่คอยเข้าไปดูแกไลฟ์อยู่เป็นประจำ ซึ่งขอบอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นปนความสนุกมากๆเลยทีเดียว เนื่องด้วยการนำเสนอคลิปที่น่าสนใจของช่องนี้ที่เป็นเอกลักษณ์แบบเฉพาะตัวแบบสุดๆ ทั้งการเรียบเรียงข้อมูลและเนื้อหาที่ทำออกมาได้ดูแล้วลื่นไหลจนแทบลื่นหัวฟาดพื้นเนี่ย แล้วผมเรียกว่าสนุกมากๆเลยนะครับ กระทั่งรวมไปถึงการพูดการใช้ถ้อยคำที่ฟังแล้วมันดูน่าฟังและก็น่าสนใจจริงๆ
ซึ่งกระแสนี้ส่งผลดีสำหรับคนที่มีการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ มันทำให้เราหันไปมองหนังสือการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรในตู้หนังสือของเราเอง แล้วก็กระหยิ่มยิ้มย่องว่า <laughs> ฉันมีของหายากเก็บไว้เหมือนกันนะเนี่ย พวกนายต่างตามล่าหาหนังสือเรื่องนี้กันอย่างนั้น แต่ฉันมีมันไว้อยู่แล้ว ประมาณนี้ฮะ
ชนิดที่เรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยทั้งการอ่านการพูดคล่องเหมือนกับอย่างกับแรปอยู่อย่างนั้นแหละ ซึ่งเห็นอย่างนี้เนี่ยพี่แกก็แรปได้จริงๆนะครับ
สุดท้ายก็อยากจะย้ำฟังให้ชัดเจนไอ้ที่ยังทำออกมาก็เพราะว่าผมนั้นรักเพลง และอยากจะบอกให้จำไว้นะพ่อนักเลงผมไม่ใช่แรปเปอร์เพราะผมนั้นแรปแค่เดือนละครั้งเอง
หรือจะเป็นการใช้ลูกเล่นที่ใส่ลงไปในคลิปที่ดูเป็นกิมมิคเฉพาะตัวของตัวเอง กับการนำคลิปภาพยนตร์หรือว่าฉากฮาๆต่างๆมาแทรกไว้อยู่ในคลิปของตัวเอง เพื่อสร้างสีสันทำให้คลิปดูสนุกและก็ตลกมากยิ่งขึ้น ซึ่งนับว่าทำออกมาได้ดีมากๆ
ไม่ว่าจะเป็นผลว่ายน้ำหรือผลจมน้ำผลแขนขาดหรือผลวาร์ปอาบพลังฟอสบอร์ดเวเจไดไบเซปสเต็ปโดนใจหัวใจโดนตีนอะไรจัดมาให้หมดเลย ก็
เป็นกำลังใจให้
ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครที่ทำแบบนี้มาก่อนเลย มันยิ่งทำให้ดูแปลกใหม่แล้วก็มีเอกลักษณ์แบบเฉพาะตัวแบบสุดๆ แล้วก็ยิ่งดูน่าสนใจเข้าไปอีกนะครับ และด้วยหลายๆอย่างที่ผมพูดมานั้น มันเลยทำให้เราเหล่าชาวคนดูเนี่ยที่ได้ดูคลิปพี่แกแล้วเกิดความสนุกแล้วก็คล้อยตามไปได้ ตั้งแต่ต้นคลิปที่เปิดตัวมาจนมาถึงท้ายคลิปที่แบบว่าฟังเพลินมากๆ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับ ผมพูดจริงๆ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าถึงแม้ว่าคอนเทนต์ที่พี่แกทำเนี่ยมันจะดูน่าสนใจมากขนาดไหนก็เถอะแต่สิ่งที่ทำให้คลิปของช่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆเนี่ยก็คือตัวของพี่ต้อมเองซะมากกว่า เนื่องจากสไตล์การทำคลิปของพี่แกแต่ละคลิปเนี่ยมันมีทั้งเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็ลายเส้นของตัวเองแบบสุดๆไปเลยเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าจะให้ย้อนกลับไปสู่ความประทับใจแรกแบบ first impression ที่ผมได้รู้จักกับช่องของพี่แกแล้วแล้วก็ก็คงต้องย้อนกลับไปสู่ในช่วงของช่องเก่าของพี่แกกันซะก่อน ในตอนนั้นผมจำได้ว่าพี่ต้อมแกเนี่ยเคยมีช่องเก่าอยู่ช่องหนึ่งที่นับว่าเติบโตมากเลยทีเดียว แต่ก็บินไปด้วยสาเหตุอะไรผมก็จำไม่ได้ชัดเจนแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าช่องเก่าของพี่แกจะบินไปก็ตาม แต่พี่แกก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใด แกก็ได้สร้างช่องใหม่ขึ้นมาในตอนนั้น นั่นก็คือช่องในปัจจุบันนี้นี่เอง ซึ่งพอผมได้ฟังเรื่องนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกนับถือถึงความเข้มแข็งและก็ความใจสู้ของพี่เขามากๆเลย ที่มาได้ถึงจุดนี้ ซึ่งตอนแรกๆที่ผมได้ดูคลิปของพี่แกนั้นก็คือคลิปคอนเทนต์ของ One Piece นั่นเอง ตัวผมที่ได้ดูเป็นครั้งแรกในตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากเลยทีเดียวกับคลิป One Piece นี่เอง มันทั้งฟังเพลินแบบไม่มีเบื่อ แถมยังได้สาระมากๆด้วยอีกต่างหาก ด้วยสไตล์การพูดของพี่ต้อมแกนี่เองที่ทั้งจะพูดจะอ่านอะไรก็ฟังดูคล่องแล้วก็สอดคล้องแล้วก็ฟังเพลินมากๆไปหมด แถมยังพูดได้ถูกต้องทุกตัวอักขระตัวอักษรได้ตลอดทั้งคลิปอีกต่างหาก บวกกับข้อมูลที่ฟังแล้วมันสามารถยืนยันได้จริงๆ ที่ถูกเรียบเรียงออกมาได้อย่างดี และคอนเทนต์ที่น่าสนใจแต่ละคลิปของพี่แก แล้วก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าตอนนั้นผมไล่ดูคลิปของพี่แกเนี่ยจนหมดแล้วหมดอีก จนต้องพูดออกมาเลยนะครับว่าเมื่อไหร่พี่แกเขาจะลงคลิปใหม่สักทีวะเนี่ย มันเลยทำให้ผมรู้สึกประทับใจเข้าไปใหญ่เลยว่า คนที่ทำข้อมูล One Piece ได้ขนาดนี้เนี่ย แถมยังมีข้อมูลยืนยันได้จริง ๆ แล้ว เขาเป็นใครกันแน่ รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งผมก็ได้ถูกพี่ต้อมหลอกล่อเข้าไปอยู่ในวังวนของแกซะแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คลิปของพี่แกมันยิ่งดูสนุกมากขึ้นไปในตอนนั้นเนี่ยที่ผมได้ดู ก็คือช่วงสนทนา สิบห้า คอมเมนต์ที่ตอนนั้นผมได้ดูเป็นครั้งแรก ๆ ก็รู้สึกเหมือนว่าเออชายคนนี้เนี่ยดูเป็นกันเองดีนะ แถมยังดูใส่ใจกับแฟนๆที่ติดตามแกดีอีกต่างหาก มีการ interact กับแฟนๆในช่องเสมอเลย ซึ่งผมได้ดูช่วงนี้ทีไรเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็ดู real มากจริงๆ ช่วงสนทนา สิบห้า คอมเมนต์นั้นจะเป็นช่วงท้ายคลิปของคอนเทนต์ One Piece ที่พี่ต้อมแกนั้นเป็นคนทำ โดยจะทำการสุ่มคอมเมนต์มาจากคลิปก่อนๆที่พี่แกนั้นได้ทำเอาไว้ มาตอบคำถามให้ดูกันแบบสดๆไปเลย อย่างกับรายการวาไรตี้อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นช่วงท้ายคลิปที่ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากๆเลยนะครับผมกับช่วงนี้นี่เอง ซึ่งช่วงนี้เองเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าได้ทั้งสาระและก็ไม่ได้สาระบ้างอะแหละ แต่วงเล็บว่าสนุกมากจริงๆนะ ซึ่งถ้าใครหลายๆคนเนี่ยสงสัยเกี่ยวกับตัวเนื้อหา หรือว่าคำถามของการ์ตูนเรื่อง One Piece แล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับช่วงที่เปิดโอกาสให้ได้ถามตอบแบบตรงๆเลย โดยที่จะมีคำตอบพร้อมข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากๆจากพี่ต้อมแกไว้ให้เลย หรือใครเนี่ยที่อยากจะชวนคุยเล่นๆแบบกิจวัตรประจำวันแบบทั่วๆไป แบบกวนๆฮาๆก็ทำได้ พูดเล่นกับพี่แกแบบขอต่ออีกสักสิบคอมเมนต์ได้ไหมพี่แกก็จัดให้นะครับ แต่ด้วยการที่ทำการสุ่มคอมเมนต์จริงๆออกมานั่นเอง มันจึงทำให้มีคอมเมนต์เกรียนๆหรือคอมเมนต์ต่ำตมที่ติดเข้ามาด้วยเสมอๆ ซึ่งก็ดูเหมือนสิ่งแบบนี้เนี่ยจะเป็นสัจธรรมหนึ่งของโลกโซเชียลไปแล้ว ด้วยความเป็นกันเองและด้วยความ real ของช่วงนี้เนี่ยมันจึงทำให้มีคนจำพวกที่ไม่ชอบ และคนจำพวกที่บางทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกับบุคคลเหล่านี้ ที่ไม่ว่าจะทำอะไร คนพวกนี้ก็จะเข้ามาคอมเมนต์ด่า และก่อกวนแบบไร้สาระอยู่เสมอๆ เพราะด้วยความ real ของช่วงนี้เองมันเลยทำให้เราเห็นถึงความต่ำตม ของโลกโซเชียลออนไลน์ได้อย่างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่เมื่อให้เทียบกับคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจของช่องนี้แล้วแล้วก็ก็นับว่าน้อยมากเลย เพราะด้วยความ real และความเป็นกันเองของพี่แกที่มีต่อแฟนคลับนี้นี่เอง มันจึงทำให้มีแฟนคลับมากมายต่างพากันให้กำลังใจแกเสมอๆ ถึงแม้จะมีพวกคนจำพวกที่ต่ำตมเข้ามาโจมตีแกก็ตาม แต่แฟนคลับแกก็พร้อมที่จะเข้ามา feel the sun ให้แกอยู่เสมอเลยนะครับ ซึ่งมันก็บ่งบอกได้เลยนะครับว่าช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่มีคุณภาพแค่ไหน จากตัวของแฟนคลับของพี่แกนี่เอง ที่ให้กำลังใจและคอยสนับสนุนพี่แก แต่ก็นั่นแหละครับผม ก็ถ้าใครอยากลองสัมผัสรับชมก็แนะนำได้เลยนะครับ ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มันสนุกมากจริงๆ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนั่นก็คือช่วงสอนภาษาญี่ปุ่นฉบับเร่งรัดรวดเร็วแต่ก็ไม่รีบร้อนนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงท้ายคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับ One Piece ของพี่แกอีกนั่นแหละ ที่จะนำคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นในคลิปนั้นที่มีอยู่หรือว่าเกี่ยวข้องมาสอนคำศัพท์กันแบบโคโรเซนเซเลยทีเดียว แต่คือเราไม่ต้องไปไล่ตามฆ่าพี่แกแบบในเรื่องนะครับ ผมแค่ยกขึ้นมาให้ดูเฉยๆ โอเค มาต่อกันเลย ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างทำออกมาได้สนุกแล้วก็ได้สาระมากๆเลยทีเดียว
เต็มไปหมดนะครับ แบบเต็มอะไรอย่างนี้ เวลาคนกินอิ่มแล้วเขาจะบอกว่าโอนากางาอิปไปเนี่ยก็หมายถึงว่าท้องฉันเต็มแล้วหรืออิ่มแล้วประมาณนั้น
และในเมื่อไหนๆก็พูดถึงคลิป One Piece แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคอนเทนต์ในแต่ละคลิปหรือ playlist ของพี่แกเนี่ยมันดูน่าสนใจมากจริงๆ แถมได้มีการทำเป็นซีรีส์ต่างๆเอาไว้ด้วย ซึ่งแต่ละซีรีส์ที่พี่แกทำนั้น ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าคุณภาพและของดีทั้งนั้นเลย เรามาดูทางด้านการ cast เกมกันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าคำว่าสากกระเบือยันเรือรบที่ผมได้ยกขึ้นมาเนี่ย ผมไม่ได้พูดเล่นๆแต่อย่างใดนะครับ เพราะคอนเทนต์ cast เกมช่องนี้เนี่ยก็มีอยู่หลายเกมมากอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้าจะให้ผมไล่ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็ขอยอมรับตรงนี้เลยนะครับว่าผมก็คงจะไม่ไหวนะครับผม
วันที่ สิบหก พฤษภา เวลาก็บอกอยู่จะอ่านทำไม
ส่วนถ้าจะให้พูดถึงซีรีส์เกมหลักๆที่พี่แกเคยทำไว้เนี่ย ก็จะเป็นการเล่นเกม Duel แห่งความมืด หรือว่าเกมการ์ดยูกิแบบออนไลน์ กับเพื่อนๆของแกแบบสดๆ ที่เคยทำเอาไว้ในช่วงหนึ่งของไลฟ์ทางแพลตฟอร์มของ Twitch นั่นเอง
อื้อหือลาตัวที่สอง
กลัว
โอ้โห life point เจ็ดพัน
กลัวไม่แพ้
แม่เจ้า
และช่อง Gladiuz เค บี นี่เองก็ไม่ได้มีแค่เพียงบนแพลตฟอร์มใน YouTube แต่อย่างเดียวเท่านั้น เพราะพี่แกก็ยังเปิดสาขาแยกออกมาบนแพลตฟอร์มของ Twitch อีกด้วย ซึ่งบางคนที่ไป search ค้นหาชื่อ Gladiuz เค บี แล้วก็ไม่เจอก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ว่าทำไมหาไม่เจอ เพราะในแพลตฟอร์มของ Twitch นี่เองเนี่ยพี่ต้อมแกก็ใช้ชื่อเป็น ยู ซี ไอ เอ็กซ์ แทนนะครับ ซึ่งนับว่าการไลฟ์บน Twitch นี้เองเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าสนุกมากๆกอไก่ล้านตัว แล้วก็เพลินมากๆกอไก่ล้านตัวอีกด้วย กับการทำคอนเทนต์สไตล์พอดแคสต์ของพี่ต้อม ที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะหยิบยกอะไรขึ้นมาพูดนั้นเนี่ยมันก็ฟังดูสนุก และก็เพลิดเพลินชนิดที่เรียกได้ว่ากินข้าวไปด้วยแล้วเนี่ยมันอร่อยขึ้นมากเลยทีเดียว ซึ่งในปัจจุบันนั้นพี่ต้อมแกก็ได้ทำการไลฟ์สดอยู่บนแพลตฟอร์มของ Twitch อยู่เป็นประจำแล้วนะครับ โอเค มาคราวนี้พอพูดถึงพอดแคสต์แล้วล่ะก็ผมก็แนะนำมากๆเลยกับคลิปสไตล์คอนเทนต์พอดแคสต์นี่เอง ที่แกจะทำการเดี่ยวสดเรื่องราวต่างๆที่มันน่าสนใจบวกกับที่จะมีการพูดคุยร่วมกับเพื่อนๆของแกไปด้วยในไลฟ์นี้เอง ซึ่งนับว่าสนุกมากจริงๆนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับผมเวลาผมเครียดๆหรือว่างๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูอะไรเนี่ยพอดแคสต์ของช่องพี่ต้อมนี้เองก็เป็นตัวเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีมากเลย เพราะทุกครั้งที่ผมได้ดูหรือได้ฟังเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็หัวเราะออกมาได้เสมอๆเลยพอดแคสต์นี้เองอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทยนะครับ แต่ก็อยากให้ลองเปิดใจไปลองฟังดูสักครั้ง แล้วคุณจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่สนุกมากๆแน่นอน ผมขอรับประกันแล้วก็การันตีเลย
โปรยไว้ซะอย่างดีกูยังจำคำแรกที่เขาพูดได้ในตอนที่เขาฮันเตอร์มาตีพิมพ์ตอนที่หนึ่ง ครั้งนี้ผมจะตั้งใจผมจะไม่ทำตัวไร้ความรับผิดชอบเหมือนครั้งที่แล้วแล้วครับ อืม และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ สวัสดี
ฮันเตอร์กูลอยแพ
สวัสดี สวัสดีเรามาจากโลกอนาคตแหละแก
ดองยาว
คอนเทนต์หลักๆของช่อง Gladiuz เค บี นั้นก็คือ One Piece นั่นแหละครับ เพราะที่พี่แกรักในการ์ตูนเรื่องนี้มากจริงๆเนี่ย มันเลยทำให้พี่แกศึกษาและก็เสพติดจนถึงชนิดที่เรียกได้ว่ากลายเป็น One Piece Wikipedia เคลื่อนที่ไปแล้ว แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าแกก็ไม่ได้มีแต่คลิป One Piece แต่อย่างเดียวเท่านั้น เพราะช่องแกนั้นเป็นช่องที่มีคอนเทนต์ให้เลือกดูเลือกฟังหลากหลายมากมายเลยนะครับ และด้วย skill ที่สุดยอดของชายคนนี้เนี่ยมันจึงสามารถสร้างความสนุก และก็สร้างความ entertain ได้เสมอทุกๆคลิปเลยไม่ว่าคลิปนั้นจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตาม แต่ผมก็ยังขอยืนยันนอนยันอีกครั้งเลยนะครับว่าคอนเทนต์พอดแคสต์และก็
เม็ดสีน้ำเงินหากกินเข้าไปแล้วชีวิตคุณจะห่วยห่วยเฮงซวยไร้ที่
One Piece ของพี่แกเนี่ย
ลีโอเลยบอกงั้น
คือที่สุดแล้วจริงๆของช่อง Gladiuz เค
แล้วเม็ดสีแดงล่ะเหมือนกันแต่นี่รสสตรอเบอรี่
บี นอกจากความสนุกแล้วก็คุณจะได้ทั้งสาระและก็ข้อคิดมากมายจากช่องนี้แน่นอนครับผมการันตี สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณพี่ต้อมอีกครั้งที่ให้โอกาสผมในการทำคลิปนำเสนอเรื่องราวของตัวพี่ในครั้งนี้ ผม respect ในความสามารถของพี่แล้วก็ respect ที่พี่สามารถผ่านเรื่องราวเลวร้ายมากมายจากการทำ YouTube ของพี่มากเลยนะครับพี่เป็นคนหนึ่งที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่มีมุมมองและความคิดที่ดีมากเลยนะครับ ผมขอ respect พี่จากใจจริงเลย สุดท้ายแบบท้ายสุดนี่เองนะครับผมในอนาคตผมก็อยากมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่ต้อมสักครั้งนะครับ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง และผมเชื่อว่าเรานั้นจะได้เจอกันนะครับ respect พี่มากนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาตัวกันไปก่อนนะครับ ผม JOURNEY ขอบคุณครับ